ตอนที่ 25 อัครสาวกนิพพานปริวรรค พระอัครสาวกทั้งสองปรินิพพาน เนื้อความย่อ พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพุทธกิจล่วงเข้าพระวสาสุดท้าย คือพรรษาที่ 45 ตั้งแต่พรรษาที่ 1 ถึง 44 ได้เสด็จประทับ จำพรรษา 15 สถานที่ ใน 9 เมืองมนุษย์ 1. เมืองเทวดา ก่อนจะเสด็จไปจำพรรษาสุดท้ายในเวลุคาม กรุงเวสาลีนั้น พระสารีบุตรเถระก็ยังอยู่กับพระศาสดาในพระวิหารเชตวัน ครั้นตรวจดูอายุแล้วพบว่า ตนจะมีชีวิตอยู่อีกเพียง7 วัน จะละสังขารก่อนพระบรมครู คิดว่าต้องตอบแทนพระคุณมารดาผู้ให้กำเนิดบุตรธิดา ซึ่งต่อมาเป็นพระอรหันต์ถึง7 องค์ จึงให้พระจุนทะน้องชายบอกกำหนดเดินทางแก่ภิกษุผู้เป็นศิษย์500 รูป ทั้งหมดทำความสะอาดเก็บงามเสนาสนะเรียบร้อยแล้ว พระอัครสาวกเบื้องขวาสารีบุตรผู้เลิศทางปัญญา ได้เข้าเฝ้ากราบทูลลาปรินิพพาน พระศาสดาตรัสถามถึงวันเวลาและสถานที่ พระเถระทูลตอบแล้วแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ และกล่าวธรรมถวายนมัสการครั้งสุดท้าย แล้วเดินทางไปถึงบ้านเกิดในนาลันทาเวลาเย็น ท่านใช้หลานชายอุปเรวตะไปบอกให้ยายจัดห้องที่เกิด และจัดสถานที่พักสำหรับภิกษุ500 รูป คืนวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 12 นั้น มีเทวดาผู้ใหญ่และท้าวสหัสบดีพรหมเข้าเยี่ยมอาการป่วย นางสารีพรามณีผู้เป็นมารดาก็เห็นรัศมีโดยตลอด เมื่อพวกเทวดากลับออกไป มารดาได้เข้ามาถามอาการ และถามว่าใครมา ครั้นทราบแล้วก็เกิดความอัศจรรย์ใจในอานุภาพของบุตรชาย คำนึงว่า ลูกเรายังขนาดนี้ แล้วองค์พระศาสดาเล่าจะมีอานุภาพยิ่งใหญ่เพียงไร เกิดความปลื้มปิติมาก พระเถระถือโอกาสนี้กล่าวเทศนาเรื่องพระพุทธคุณมารดาได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ถึงใกล้รุ่งท่านก็ร่ำลาภิกษุบริษัท ปรินิพพานก่อนพระศาสดามาประมาณ6 เดือน ส่วนพระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้าย เลิศทางฤทธิ์ ปรินิพพานในวันแรม15ค่ำเดือน12หลังพระสารีบุตร15วัน ท่านถูกพวกโจรทุบตี มีร่างแหลกแต่ด้วยอานุภาพฌานอภิญญาที่อธิษฐานไว้ จึงกลับดำรงชีพเป็นปกติ ไปเข้าเฝ้ากราบลาปรินิพพานณกาลศิลาประเทศมคธชนบท ปริเฉทที่25อัครสาวกนิพพานปริวัค พระอัครสาวกทั้งสองปรินิพพาน ในลำดับนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระองค์มีพระหทัย อันกำลังกรุณา แสวงหาประโยชน์ให้แก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งปวง มิได้สถิตอยู่เป็นนิจในประเทศใดประเทศหนึ่งเลย สถานที่ประจำพรรษาตลอด 45 ปี ในฐานะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จำเดิมแต่ปัทมาภิสัมโพธิสมัย เสด็จอาศัยอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ตรัสเทศนาพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรประกอบด้วยองค์ 12 เสด็จเข้าจำวัสสาอยู่ในที่นั้น ในวัสสาเป็นคำรบ2คำรบ3คำรบ4เสด็จมาสถิตอยู่ณพระเวฬุวันเมืองราชคฤห์ รื้อขนซึ่งเวนยชนที่จมอยู่ในวัฏฏะสงสาร ตรัสโปรดประทานพระธรรมเทศนาให้บรรลุมรรคผลพระอมตะมหานิพพาน ในวัดสาเป็นคำรบ5เสด็จไปสถิตณกุฏคารศาลาป่ามหาวันใกล้กรุงเวสาลี ทรงจำแนกอมตะธรรมแก่เวนยสัตว์นิ Krom มหาชน ในวัดสาเป็นคำรบ6เสด็จไปสถิตณมกุฏบรรพต ทรงทรมานหมู่อสูรเทพยดามนุษย์ให้เสียพยศอันร้ายแล้ว แลให้เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ในวัดสาเป็นคำรบ7เสด็จขึ้นสถิตบนบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ ณภายใต้ปริฉัตรกรุคชาติในดาวดึงสเทวโลก โปรดประทานพระสัทธรรมเทศนาพระสัตตปกรณาอภิธรรมแก่เทพยบรรษัท มีพระพุทธมารดาเป็นประธานท่วนทั้งไตรมาส ในวัดสาคำรบ8เสด็จไปสถิตณเพสกลาวัน คือไม้สีเสียด ใกล้สูง สุมารคีรีอันมีในภัคราชชนบท โปรดสรรพสัตว์ให้บรรลุพระอมตะมหานิพพาน ในวัดสาคำรบ9เสด็จสถิตประทับในโคสิตาราม ในเมืองโกสัมพี ทรงจำพรรษาในที่นั้น ในวัดสาเป็นคำรบ10เสด็จไปสถิตเสวยวิเวกวิหาร ในวนสถานปาลิไลยวัน อาศัยพระยากุญชรชาติอันชื่อว่าปาลิไลยกะหัตถี ทำวัดปฏิบัติและเสด็จประทับณภายใต้ภัทรสารพฤกษ์ คือไม้รังต้นหนึ่งทรงจำพรรษาณที่นั้น ในวัดสาคำรบ11พระองค์เสด็จไปจำวัดสาอยู่ที่ใกล้บ้านนารายพราหมณ์ วัดสาที่คำรบ12พระองค์เสด็จไปจำวัดสาอยู่ใต้ปุจิมันทะพฤกษ์ คือไม้สะเดาอันเป็นรุกขพิมานของเมรุยักษ์ ใกล้พระนครเวลัญชา เพราะว่าเวรัญชพราหมณ์กราบทูลอาราธนาไว้ เป็น Pathom ที่พระองค์จะทรงบัญญัติสิกขาบทในที่อันนั้น วัดสาคำรบ13พระองค์จำพรรษาอยู่ในปาลิไลยบรรพต วัดสาคำรบ14พระองค์เสด็จไปสถิตพระเชตวนารามเมืองสาวัตถีมหานคร วัดสาที่คำรบ15พระองค์เสด็จไปประทับณนิโครธาราม ริมฝั่งแม่น้ำโรหิณีที่ใกล้กรุงกบิลพัส สงเคราะห์ห้ามหมู่พระปิยุรญาติอันกระทำยุทธวิวาทแก่กันให้ระงับ วัดสาที่คำรบ16พระองค์เสด็จไปทรงทรมานอลวกยักษ์ใกล้เมืองอารวีนคร ยังสัตว์ทั้ง 84,000 ให้ดื่มน้ำอมฤตวารีกล่าวคือมรรคผล พระมหาอมตะนิพพาน แล้วเสด็จจำพรรษาที่ อาคารวเจดีวิหาร ในวัดสาที่คำรบ17 18 19เสด็จไปสู่เมืองราชคฤห์อีก ทรงจำพระวัสสาณเวรุวนาราม ประทับในกรุงสาวัตถี25พรรษาพระเจตวัน19และบุพาราม6พรรษาสุดท้ายที่เวรุวคาม จำเดิมแต่นั้นมาพระองค์เสด็จกลับมาสู่เมืองสาวัตถี สถิตสำราญพระอริยาบุตรอยู่ณพระเชตวันถึงพรรษา19ประทับณบุพาราม6พระวัสสา สิริรวมเข้าเป็น25พระวัสสาด้วยกัน จำเดิมแต่นั้นมาพระองค์เสด็จไปจำพระวัสสาคำรบ45พระวัสสาที่สุดณบ้านเวรุวคาม ใกล้เมืองเวสาลีราชธานี ประมวลพระชนมายุของสมเด็จพระชินสีทั้งการที่ดำรงอยู่ในคฤหัสถ์ได้29พรรษา จึงได้เสด็จออกสู่มหาภิเนษกรม ทรงทำทุกรกิริยาอยู่6พรรษา จึงได้ตรัสแก่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณ ทรงทรมานพระชนสืบมาได้อีก45สิริรวมพระชนมายุ80พรรษาด้วยกัน จึงดับขันเข้าสู่พระปรินิพพาน ทรงอาพาธหนักภายในพรรษาสุดท้ายออกพรรษาแล้วเสด็จสู่กรุงสาวัตถี การที่เสด็จสถิตอยู่ณเวรุวคามเป็นพรรษาสุดท้ายคำรบ45พระวัสสานั้น ภายในไตรมาสทรงอาพาธหนักครั้งหนึ่ง ทรงเยียวยาพระโรคาของพระองค์ด้วยโอสถคือสมบัติให้ระงับแล้วนำมาซึ่งสุคนธอุทกธารามารสให้อันตรธานดับไป ถ้ามิฉะนั้นไซเปรียบดังอสรพิษอันร้าย ให้เสื่อมหายด้วยอานุภาพแห่งมนต์อันพิเศษ ถ้ามิฉะนั้นเปรียบดังบุคคลอันเดินมาแต่ทางไกล เหน็ดเหนื่อยอิดโรยหอบหิวมา และได้บริโภคบวรสุธาโภชอันเป็นทิพย์ จึงได้บรรเทาความลำบากเสียได้ ครั้นออกวัสสาแล้วก็ทรงปวารณากับหมู่พระภิกษุสงฆ์ทั้งปวง จึงได้พยากรณ์แก่พระสารีบุตรว่า ไม่ช้าแล้วเราผู้ตถาคตจากปรินิพพาน ดูกระสารีบุตร มาเราจะไปสู่เมืองสาวัตถี ฝ่ายพระสารีบุตรรับพระพุทธฎีกาว่าสาธุดังนี้แล้ว ลำดับนั้นพระบรมครูก็เสด็จแวดล้อมด้วยหมู่สงฆ์เป็นบริวาร เสด็จคมนาการสู่นครสาวัตถีสถิตณพระเชตวันมหาวิหาร พระสารีบุตรพิจารณาอายุสังขารพบว่าอยู่ได้อีก7 วัน จะทำกิจสุดท้ายคือแสดงธรรมแก่มารดา ฝ่ายพระสารีบุตรแสดงวัดถวายแก่พระสัพพัญญู แล้วออกไปสู่ที่วาวิหาร พระภิกษุสงฆ์ที่เป็นศิษย์มาแสดงกิจวัตรแล้วหลีกออกไป พระผู้เป็นเจ้ากวาดที่อันนั้นแล้วลาดลงซึ่งจำมขันชำระเท้าเสร็จสิ้น แล้วขึ้นสู่บัลลังก์สมาธิสู่วิมุตติผลสมาบัติแล้ว ครั้นออกจากสมาบัติแล้วก็เกิดความวิตกไปว่า ธรรมดาประเพณีแต่โบราณมา พระชินสีเข้าสู่นิพพานก่อนหรือพระอัครสาวกนิพพานก่อนเป็นประการใด ก็ทราบในหทัยว่าพระอัครสาวกนิพพานก่อน จึงพิจารณาดูอายุสังขารของตน ก็ทราบว่าจะประวัตนาการไปอีก7 วันเท่านั้น จึงดำริว่า อาตมาจักไปนิพพานในที่ใด พระราหุลพุทธดนัยก็ขึ้นไปปรินิพพานบนบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ ที่ดาวดึงส์เทวโลก และอัญญาโกณทัญญะเถระเจ้าท่านก็จะไปปรินิพพานที่ ฉัตทันตะสะในหิมวันตประเทศ และทรงพิจารณาถึงเหตุการณ์ว่า เรา จะนิพพานในสถานที่ใด จึงจะสมควร แล้วก็ปรารภถึงมารดาว่า ชนนีของอาตมะนี้ เป็นมารดาพระอรหันต์มาถึง7 พระองค์แล้ว ก็ยังมิได้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยเลย ก็อุปนิสัยมรรคผลนี้จะพึงมีแก่ชนนีมารดาบ้าง หรือไม่ ทรงพิจารณาไปก็เห็นว่า อุปนิสัยแห่งพระโสดามีแก่มารดาเป็นแท้แล้ว ก็ทรงพิจารณาต่อไปว่า ธรรมาภิสมัยจะพึงได้ด้วยพระธรรมเทศนา แก่มหาชนบ้างหรือไม่ ก็ทราบว่าจะตรัสรู้ด้วยพระธรรมเทศนาของอาตมามิใช่ผู้หนึ่งเลย จึงดำริต่อไปว่าถ้าอาตมามีความขวนขวายน้อยแล้ว ก็มิได้เป็นการสงเคราะห์แก่มารดาเลย ความครหาของมหาชนก็จะพึงมีได้ว่า ธรรมเสนาบดีเป็นที่พึ่งแก่มหาชนทั้งหลายอื่น แต่วันเมื่อเทศนาสมจิตตสูตรนั้นเทพยบัญสัตก็บรรลุพระอรหันต์ถึงแสนโกฏซึ่งตรัสรู้อริยมรรคผลทั้งสามนั้น จะนับมิได้ในที่อื่นๆก็เทศนาโปรดสัตว์ให้บรรลุธรรมาภิสมัยนั้นก็มากกว่า และตระกูลถึง 80,000 นั้น มีจิตเลื่อมใสในพระมหาเถระก็ได้ขึ้นไปบังเกิดในสวรรค์ทั้งสิ้น เหตุไฉนจึงไม่อาจปลดเปลื้องมารดาของตน ให้พ้นจากมิจฉาทิฏฐิได้ดังนี้ จะมีคำปรัปวาท กล่าวติฉินนินทา เหตุฉะนั้นควรที่อาตมาจะปลดเปลื้องเสียซึ่งมารดาให้พ้นจากมิจฉาทัศนะ และจะปรินิพพานในห้องประสูติที่เคหสถานของมารดา จะเข้าไปกราบทูล พระศาสดาให้ทรงอนุญาต ในวันนี้แล้วก็จะไปสู่นาลันทคาม อันเป็นที่นิวาสถานแห่งมารดา ให้พระจุนทะแจ้งแก่พวกศิษย์แล้วเข้าเฝ้ากราบทูลลาปรินิพพาน เมื่อพระผู้เป็นเจ้าจินตนาดังนี้แล้ว ก็เรียกพระจุนทะเถระผู้อนุชามาสั่งว่า ดูกระอาวุโสจุนทะภิกษุ มาเราจะไปเยี่ยมมารดาของเรา ท่านจงไปบอกกล่าวแก่ภิกษุบริษัท500ให้ถือบาตรและจีวรพร้อมกันว่า พระธรรมเสนาบดีมีความปรารถนา จะไปสู่บ้านนาลันทคาม พระจุนทะเถระรับเถรวาทแล้ว ก็ไปบอกแก่สงฆ์ทั้งปวงตามถ้อยคำพระมหาเถระสั่ง ฝ่ายว่าพระสงฆ์ทั้งปวง ก็พากันลำดับเสนาสไว้แล้วถือเอาบาตรและจีวรมาสู่สำนักพระมหาเถระ พร้อมกันแล้ว ฝ่ายพระธรรมเสนาบดีลำดับเสนาสแล้วก็แผ้วกวาดซึ่ง ทิวาวิหารแล้วออกมายืนอยู่แถบบริวารแห่งกุดี เล็งแลดูซึ่ง ที่นิวาสถานอันตนเคยสถิต ก็ออกพระโอษฐ์ว่าการนี้เป็นปัจฉิมทัศนาการ ซึ่งจะได้กลับมาเห็นวิหารเสนาสอีกต่อไปในเบื้องหน้านั้น หาไม่ได้แล้ว พระผู้เป็นเจ้าก็แวดล้อมด้วยพระสงฆ์บริวารทั้ง500เข้าไปสู่พระคันธกุฎีที่สถิตแห่งพระสุคต ถวายอภิวาทพระศาสดาจารย์แล้วกราบทูลโดยสารพระคาถาว่า ชินโนธานิจะวิสาโสเป็นอาทิ อธิบายความว่า ข้าแต่สมเด็จพระบรมโลกนาถ ผู้เป็นปราชญ์อันประเสริฐวิสาสะแห่งข้าพระองค์กับพระบรมครูนั้น จะขาดกันในวันนี้ และวันธนะครั้งนี้จะเป็นปัจฉิมวันธนา ซึ่งจะมาได้นมัสการพระพุทธองค์สืบไปในภายหน้านั้นหามิได้แล้ว และชีวิตแห่งข้าธุรีบาทนี้น้อยนักจากดำรงปวัตนาการ สืบไปเบื้องหน้าอีก7 วันเท่านั้น ก็จะปรงสรีระขันธปัญจกะ ดุจปรงซึ่งหาบอันหนักลงจากบ่า จงทรงพระกรุณาอนุญาตซึ่งการอันข้าพระพุทธเจ้าจักถวายบังคมลา ปรินิพพานสละเสียซึ่งอายุสังขารในครั้งนี้ ไม่ทรงอนุญาต ไม่ทรงวิงวอน ตรัสถามเพียงการปรินิพพาน เมื่อพระชินสีได้ทรงสดับ ก็มีพระพุทธปริวิตกว่า ธรรมดาพระสัพพัญญูเจ้าทั้งหลายจะตรัสอนุญาตว่า ท่านจงปรินิพพาน ก็จะเป็นสังวรรณกถาสรรเสริญซึ่งความตายไม่ควรนัก แม้จะตรัสห้ามว่าท่านอย่างเพิ่งปรินิพพานก่อนเลย ก็จะเป็นการกล่าวสรรเสริญคุณแห่งวัฏสงสาร หมู่มิจฉาทิฏฐิทั้งหลาย ได้สวนาการก็จะยกโทษ เหตุดังนั้นจึงมิได้พจนาถทั้งสองประการ จึงมีพุทธปริหารตรัสถามว่าดูกรสารีบุตรท่านจะไปนิพพานณที่ใด พระผู้เป็นเจ้ากราบทูลว่าหม่อมฉันจะปรินิพพานในห้องประสูติ เคหสถานของมารดา ที่สถิตอยู่ในบ้านนาลันทคาม จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ดูกรสารีบุตร เมื่อเธอรู้การอันใดแล้วจงกำหนดการนั้นโดยสมควรเถิด บรรดาภิกษุทั้งหลายซึ่งเป็นอนุชา ที่จะได้เห็นเชษฐาเหมือนดังท่านหาได้ด้วยยาก ท่านจงแสดงธรรมแก่ภิกษุที่เป็นอนุชาของท่านครั้งนี้เถิด แสดงอิทธิปาฏิหาริย์นมัสการกราบทูลลาหมู่ประชาคร่ำครวญส่ง พระธรรมเสนาบดีทราบในพระพุทธอัธยาศัยว่า พระศาสดามีพระหฤทัยปรารถนาจะให้อาตมา แสดงอิทธิวิกุพนาปาฏิหาริย์ก่อน แล้วเราจึงจะแสดงเทศนาต่อภายหลัง จึงถวายอภิวาทพระศาสดาจารย์แล้ว ก็ทำอิทธิปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปในอากาศ สูงประมาณชั่วลำตาลหนึ่ง กลับลงมานมัสการพระศาสดาเสียครั้งหนึ่งแล้ว กลับเหาะขึ้นไปสูงได้2ชั่วลำตาล3ชั่วลำตาล จนถึง7ชั่วลำตาล ลงมากราบพระศาสดาจารย์ถึง7ครั้ง แล้วประดิษฐานบน คัดนำพรประเทศ ครั้งหลังจึงแสดงซึ่งอิทธิวิกุพนาปาฏิหาริย์มีประการต่างๆ แล้วจึงแสดงพระธรรมเทศนาแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งปวง ในท่ามกลางอากาศ ขณะนั้นชาวเมืองสาวัตถีมาสโมสรสันนิบาตในที่นั้นเป็นโกลาหล พระผู้เป็นเจ้าทรงลงจากอากาศถวายบังคมพระทศพลในอวสานที่สุดคำรบ7จึงกราบทูลว่า ข้าแต่สมเด็จพระศาสดาจารย์ กิจคมนาการของข้าพระพุทธเจ้า พึงมีในการที่สุดครั้งนี้ สมเด็จพระชินสีจึงทรงพระดำริว่า ตถาคตจะตามส่งพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ครั้นทรงดำริดังนี้แล้ว จึงเสด็จอุทาการจากพระพุทธอาฏ ไปประทับเหนือแท่นกระดานแก้วมณี ที่หน้าพระคันธกุฎีนั้น พระธรรมเสนาบดีก็ทำประทักษิณท่วนตติยวาแล้ว ถวายนมัสการในทิศทั้งสี่ แล้วกราบทูลว่า ข้าพระองค์ได้หมอบลงแทบพระบาทมูลสมเด็จพระอโนมัทสี ที่ได้ตรัสในที่สุดอสงไขยแสนกัป นับในอดีตการตั้งปณิธานปรารถนาเพื่อจะพบพระพุทธองค์ มโนรสจำนงของข้าพระพุทธเจ้าสำเร็จจำเดิมแต่ได้เห็นพระองค์เป็นปฐมทัศนการ ก็แลกาลบัดนี้เป็นปัจฉิมทัศนการ ซึ่งจะได้กลับมาเฝ้าพระศาสดาอีกนั้นไม่มี แล้วก็ยกขึ้นซึ่งทัศนะคัสโมทาน ลีลาดถอยหลังออกไปตราบเท่าพ้นทัศนวิสัย แล้วก็ถวายนมัสการกราบลงกับพื้นพระสุธา ออกวาจาว่า จำเดิมแต่นี้ไปที่จะมาสู่ภพใดๆเพราะวิสัยอำนาจแห่งจุติและปฏิสนธิอีกนั้นหาไม่ได้ แล้วพระผู้เป็นเจ้าก็บ่ายพักบทจรไป ขณะนั้นไซแผ่นดินก็ไหวให้ปรากฏ ตลอดถึง น้ำรองปฐพีเป็นที่สุด สมเด็จพระสุคตจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่ยืนแวดล้อมอยู่นั้นโดยรอบว่า ท่านจะไปตามส่งเชษฐาผู้ใหญ่ของท่าน ก็ตามใจเถิด ฝ่ายภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็ตามไปส่งพระสารีบุตร จนถึงซุ้มประตูพระเชตวนาราม พระธรรมเสนาบดีก็กล่าวห้ามเสียว่า ท่านทั้งหลายจงหยุดอยู่แต่เพียงนี้เถิด แล้วก็สั่งสอนด้วยสุนทรวาจาว่า ท่านทั้งหลายจงตั้งใจ อยู่ในความไม่ประมาทเป็นนิจนิรันดรเถิด เมื่อพระผู้เป็นเจ้าสั่งสอนพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายด้วยประการดังนี้แล้ว ก็พาภิกษุบริษัทของตนออกจากพระเชตุพนวิหาร ในการนั้น ฝ่ายว่ามนุษย์ทั้งหลายชวนกันปริเวทนาการร่ำไรร้องไห้ว่า ในการก่อน พระผู้เป็นเจ้าเคยไปสู่ชนบทเที่ยวจาริกแล้วกลับมา ครั้งนี้เป็นปัจฉิมคมนาการ ที่จะได้กลับมาสู่พระเชตวันมหาวิหารอีกนั้น เป็นอันไม่มี แล้วชวนกันติดตามไปเป็นอันมาก พระผู้เป็นเจ้าก็ให้โอวาทว่าท่านทั้งปวง อย่าได้มีความประมาทเลย ธรรมดาว่าสังขารก็ย่อมประพฤติเป็นไปได้ดังตัวเราดังนี้ แล้วยังชนทั้งหลายให้กลับมาเสียสิ้น ฝ่ายว่าพระผู้เป็นเจ้าทำสงเคราะห์แก่หมู่มนุษย์ทั้งหลายแล้ว พระผู้เป็นเจ้าก็ไปตามมัคคา แสดงธรรมกถาสั่งสอนสิ้นทั้ง7 วัน ก็บรรลุบ้านนาลันทคาม อันเป็นแว่นแคว้นมคธชนบทในเพลาสายันสมัย พระผู้เป็นเจ้าก็ยับยั้งอยู่ณภายใต้ต้นนิโครธ ไม้ไทรอันมีอยู่ที่ใกล้ประตูบ้าน